ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นกลีบกระทงค่ะ ชุดนี้นะคะ สามพัน กลีบค่ะ มีครบทุกสีนะคะ ตามสีประจำวันเกิดเลยค่ะนะคะ ก็จะมีสีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวยงามมากนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันอังคารสีชมพูค่ะ วันพุธนะคะ สีเขียวสดใสมากเลยนะคะ พฤหัสนะคะ สีส้มค่ะ วันศุกร์สีฟ้านะคะ วันศุกร์สีฟ้าค่ะ วันเสาร์สีม่วงนะคะ วันเสาร์สีม่วงค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ วันอาทิตย์สีแดงค่ะ หลายท่านนะคะทำตามธีมของประจำวันเกิดนะคะ สีของกระทงประจำวันเกิดค่ะ ชุดนี้ สามพัน กลีบนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบออกเดินทางให้วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ เทศกาลวันลอยกระทงนะคะ กลีบดอกไม้สำหรับทำกระทงนะคะ ชุดธีมสีประจำวันเกิดค่ะนะคะ วันทั้งเจ็ดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าชอบสีอะไรนะคะ พี่ๆน้องๆ ถ้าชอบสีอะไรนะคะ ก็เอาเฉพาะสีที่ชอบก็ได้นะคะ แต่ชุดนี้ค่ะ สามพัน กลีบครบทุกสีค่ะ สามพัน กลีบครบทุกสีนะคะ เดินทางวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบแพ็คแล้วก็ส่งเดินทางได้เลยนะคะ กรุงเทพวันเดียวถึงนะคะ ต่างจังหวัดต้องมี สองถึงสาม วันนะคะ ช่วงนี้ยังได้อยู่นะคะ ยังทันอยู่ แจ้งเพิ่มเติมมานะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เจี๊ยบเร่งให้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบด่วนพิเศษให้ค่ะนะคะ กลีบดอกไม้ทำกระทงนะคะ กระดาษสานะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกบ้านเลยค่ะ นะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ